In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมและผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็จะได้นำประเด็น ที่เราจะต้องให้ความร่วมมือกัน ในการที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กๆที่ประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกหรือว่าสมาชิกในครอบครัวเรียกว่าสังคมในครอบครัวเรือน หรือสังคมที่ใหญ่ออกไปก็คือเป็นสังคมที่เรามีการปกครอง ในรูปแบบของชุมชนในรูปแบบของมุเกมในรูปแบบของการที่เราขยายกว้างไกลออกไป ไม่ว่าจะเป็นสังคมในรูปแบบของการรวมตัวกันเพื่อประกอบอาชีพ รวมตัวกันเพื่อการศึกษา ไม่ว่าจะรวมตัวกันเรื่องอะไรในทางที่ดีนะครับ มันมีประเด็นอยู่สองประเด็น ที่จะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายก็คือว่า เราจะต้องให้ความร่วมมือกัน คำว่าให้ความร่วมมือกันถ้าเราฟังกันง่ายๆอย่างนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องง่าย แต่ถามว่าเราจะให้ความร่วมมือกัน ในประเด็นใดบ้างที่ถือว่าเป็นจุดหลัก ในการที่เราอยู่ร่วมกัน ผมก็จะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายก็คือว่า ประเด็นที่หนึ่ง คือการชี้นำ ให้ทุกคนนี้ ได้ช่วยกันในเรื่องที่ มีการกระทำความดี อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนา เราต่างก็จะต้องยื่นมือมาให้ความร่วมมือกัน เพื่อให้ก้าวเดินไปข้างหน้าในรูปแบบที่ถูกต้อง เช่นในครอบครัวของเรา พ่อทำดีแล้วแม่ลูกก็ต้องให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความร่วมมือกันในแต่ละส่วนในแต่ละประเภทที่พ่อบ้านเขาทำถ้าแม่บ้านทำดีทำถูกต้องแล้วพ่อบ้านหรือว่าลูกๆอีกก็จะต้องให้ความร่วมมือกันหรือว่าช่วยเหลือกันนี่ก็คือในเรื่องของการที่ว่าช่วยเหลือกันให้ไปสู่สิ่งที่ชอบก็คือสิ่งที่ดีนั่นเอง และการชี้นำให้คนทำความดีนี่นะครับ ภาคผลมันก็จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ชี้นำด้วย ไม่ใช่ว่า ภาคผลที่ดีนั้นมันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่กระทำอย่างเดียว แต่ผู้ที่ชี้นำก็จะได้รับคุณงามความดีไปด้วยดังหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บทหนึ่งว่าอัดดาลุอัลค็อยริกะฟาอิลิ อาการชี้นำ ไปสู่ความดีนั้นเหมือนอย่างที่เขาได้กระทำเอง ก็คือภาคผลที่คนหนึ่งเขาได้รับคุณงามความดีที่เขาไปกระทำเนื่องจากการชี้นำของเรานี้เราก็จะได้ภาคผลนั้นด้วยนะครับนี่คือหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งนั่นก็คือ การที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ขจัดปัดเป่า หรือว่าขจัดสิ่งที่ไม่ดีงามนั้นออกจาก ตัวของเราแล้วก็ในผู้ที่เราอยู่ร่วมเป็นสมาชิกด้วยกัน ฉะนั้นในเมื่อว่าเราเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ในครอบครัวของเรา ในสังคมของเราหรือในองค์กรของเราเนี่ย เราจะอยู่อย่างนิ่งเฉยไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่อยู่ไปวันๆหนึ่งใครจะขึ้นช้างลงม้าอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือว่าใครจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่เขาอันนี้เราจะไม่สนใจไม่ได้นะครับ อันนี้เราอย่าลืมว่าการที่เราอยู่ร่วมกันนั้นอะไรดีเราต้องส่งเสริม อะไรที่ไม่ดีเราต้องขัดขวางและขจัดช่วยกันขจัดออกไป นี่แหละครับเหมือนอย่างเราอยู่ในสังคมในครอบครัวของเรานี่นะครับ คนที่ทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องก้าวเข้ามาช่วย ส่งเสริมให้เขาได้กระทำ ให้มากขึ้น เขาเรียกว่าฟัสตาบิกุลคอยรอตจงแข่งขันกันในเรื่องการทำความดีก็หมายความว่าเน้นหรือว่าส่งเสริมให้แต่ละคนทำความดีให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นความดีนั้น จะมากเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของการที่จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะทำอะไรนะครับ ฉะนั้นก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราอย่าลืมนะครับว่าคนทุกคนนั้นถูกบังเกิดมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีความปรารถนาเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าเรื่องอะไรก็คือทุกคนต้องการของดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริโภค เราก็ต้องการที่จะบริโภคของดี นะครับเราจะเห็นได้จากการที่เราไปตลาดร้านค้าไปซื้อกับข้าวกับปลา เราก็จะเลือกเอา อาหารที่เราจะซื้อเพื่อที่จะมาบริโภคนั้นอาหารที่ดีๆ ฉะนั้นนี่ก็คือในเรื่องการบริโภคและในเรื่องของการที่เราจะมาเป็นเรื่องอุปโภคไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยทุกคนก็ต้องการของดีทั้งสิ้น บ้านที่อยู่ก็ต้องการที่จะอยู่บ้านที่ดีนะครับแล้วก็แข็งแรงมั่นคงเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ต้องการที่จะใช้เสื้อผ้าที่ ทนทานเสื้อผ้าที่สวยงามทุกคนต้องการของดีทั้งนั้น อันนี้นี่ก็คือสิ่งที่จะตอบสนองในส่วนของเราที่อยู่ในโลกนี้ แต่นี้อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่เราจะกระทำเพื่อที่เราจะได้เตรียมเอาไว้ไปถึงวันกิยามะห์ไปในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะไม่ต้องการของดีมีคุณค่ากันนั่นเลย นะครับ เราจะไป ต่างจังหวัดเพียงระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นักเพียงระยะเวลาสั้นๆสองวันสามวันเราก็เตรียมอะไรต่อมีอะไรมากมายเตรียมของดีมีค่ามากมายเพื่อที่จะไปใช้หรือไปบริโภคในช่วงระหว่างเดินทางหรือในการที่เราไปพัก นี่เราไปไม่กี่วันเองเราเตรียมกันไปมากมายทั้งเงินทองทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเราเตรียมไปพร้อมสรรพ แต่นี่เราไปในวันกิยามะห์นี่เราไปไม่มีวันกลับนะครับ ไปอยู่อย่างถาวร และสิ่งที่เราจะเตรียมไปนี่เราจะไม่เตรียมของดีเอาไปกันนั่นเลยเลย ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะจะให้พวกเราได้คิดว่า เราเนี่ยจะต้องส่งเสริมกันให้กอบโกยในสิ่งที่ดีนี่ไปในวันกิยามะห์ให้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่จะไปในวันกิยามะห์ก็คือตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตักวาตักวา พวกเจ้าจงตระเตรียมเสบียงและเสบียงที่ดีที่สุดนั้นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมว่า ทุกคนเนี่ยไปในวันกิยามะห์ต่างก็จะต้องมีติดตัวไปด้วยการกระทำของตัวเอง นะครับอันนี้ถือว่าเป็นหลักธรรมดาเป็นหน้าที่ ในโลกนี้ เรามีหน้าที่ทำอะไร เราทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์และทำให้ดีที่สุดนั่นแหละจะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์ ฉะนั้นถ้าหากว่า เป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องทำไปด้วยกับตัวเองนะครับ ใครจะทำอะไรให้ไปให้ก็ได้ถือว่าได้ทั้งนั้นและเราเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำไปด้วยกับตัวเองนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอัลลอฮ์คงไม่ให้ หน้าที่มากับเราในการปฏิบัติในโลกนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติในโลกนี้ มีมากมายนะครับหลายประการ โดยเฉพาะรุกลอิสลามอย่างเดียวก็ห้าประการแล้ว แล้วในข้อปฏิบัติอื่นๆในเรื่องของเอียซานในเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่เป็นคุณความดีต่างๆนั้นก็มากมาย ในเมื่อมากมายอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าอัลลอฮ์ให้เราปฏิบัติเพื่อที่พระองค์จะได้ตอบแทนในวันกิยามะห์ ไปตอบแทนในวันกิยามะห์นั่นแหละเท่ากับเป็นเสบียง ฉะนั้นเขาจึงได้มีคำพูดนะครับว่าอัดดุนยามาซรอตุลอาคิเราะห์โลกดุนยานั้นมันเป็นเปรียบเสมือนพืชที่ไปหวังผลเกี่ยวผลเอาในวันเกียรมะนะครับ ฉะนั้นในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราไปเก็บในสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้เขาเรียกว่าไปเกี่ยวในสิ่งที่เราได้หว่านเอาไว้ไปเกี่ยวสิ่งที่เราได้เพาะปลูกเอาไว้ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายในโลกนี้อะไรเป็นสิ่งที่ดีเราลงมือทำเลยนะครับ ถามว่าอันนี้ใช่หน้าที่ของเราไหม ถามว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเราเราก็ลงมือปฏิบัติเราไม่ต้องไปดูว่าใครเขาปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะครับใครเขา เข่งไม่เข่งอะไรเรามาดูว่าตัวของเราเนี่ย เป็นหน้าที่ไหมครับ ละหมาดคืนกับวันห้าเวลาใช่หน้าที่ของเราไหมใช่ การที่ช่วยเหลือคนยากคนจนใช่หน้าที่ของเราไม่ใช่ลงมือทำเรามีเงินทองถึงกำหนดในการจ่ายซะกาต ใช่หน้าที่ของเราไหมใช่เราก็จะต้องจ่ายนี่เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นหน้าที่เก็บเอามาทำให้หมดนี่คือ โลกแห่งการปฏิบัติ ฉะนั้นในโลกการว่าอัลไลซะลินอินซานอิลลามาซา มนุษย์จะไม่ได้อะไรนอกจากที่เขาได้ขนขวายไว้ ถ้าเราไม่ขนขวายเอาไว้ ถ้าเราไม่เตรียมการเอาไว้เราไม่แสดงตัวตนเป็นผู้ที่ตักวายำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าลืมว่าไปในวันกิยามะห์นะถามว่าเสบียงของเราอยู่ตรงไหน และการที่เราไปกันแบบไม่กลับ ไปแบบอยู่ถาวร เสบียงนั้นเราจะเตรียมไปมากน้อยแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะคิดกันได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปว่าเราไปต่างจังหวัดแค่สี่วันห้าวันเราเตรียมเสบียงไปมากมายเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าอาหารการกินเงินทองอีกเราไปเพียงไม่กี่วัน แต่นี่เราไปกันอย่างไม่กลับเนี่ยนะครับ และเราจะต้องไปอยู่อย่างถาวรจะต้องไปจับจ่ายใช้สอยก็หมายว่าเป็นเสบียงให้กับเรา ก็เนื่องมาจากการที่เราได้กระทำเอาไว้ในโลกนี้เราทำมากเท่าไหร่ดีเท่าไหร่มันก็เป็นเสบียงให้กับเรามากเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะต้องเตรียมเสบียงไปเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราขาดเสบียงเนี่ย เราอย่าลืมว่าไปในวันกิยามะห์นั้นโอกาสในการที่เราจะขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้ย้อนกลับมาในโลกดุนยาในเพื่อที่จะได้มีการกระทำใหม่นะครับ คือหมายถึงว่าที่ใช้มาในเรื่องการถือศีลอดก็ดีเรื่องละหมาดก็ดีเนี่ยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีโอกาสมาปฏิบัติแก้ตัวใหม่ไม่ได้แล้วนะครับไปในวันนั้นถูกสอบสวนแล้วก็จบนะครับสิ่งใดที่ท่านไม่ได้ทำท่านก็จะต้องไป หมายถึงว่ารอรับในสิ่งตอบแทนนะครับถ้าสิ่งไหนที่ดีท่านทำไปแล้วท่านก็จะไปรอรับในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนนะครับฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมนะครับเราอยู่ในโลกนี้เราจะต้องเป็นคนที่ดีมีประโยชน์เพราะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับเป็นคนที่ดีมีประโยชน์เนี่ยมันมีผลพวงไปถึงวันกิยามะห์ด้วย นะครับ เราอยู่ในโลกนี้นะครับทุกคนนะครับเป็นคนที่ อาจสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยเราได้ เขาเรียกคนดีที่มีประโยชน์คนเราในบางทีดีอย่างเดียว ดีอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ก็มีนะครับดีเฉพาะตัวไม่เคยทำประโยชน์ให้ใครเลยไม่ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มานี่นะครับพระองค์ให้เกียรติกับมนุษย์มากวะละกอดกัรรอมนาบะนีอาดัมแน่นอน เราได้ยกย่องมนุษย์ ทุกคน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกย่องได้ให้เกียรติกับมนุษย์เนี่ยนะครับ อย่าลืมว่ามนุษย์เราเนี่ย ถ้าหากว่าไม่รู้จักที่จะทำประโยชน์เนี่ย เราลองมาพิจารณาดูนะครับ มือของเรานี่ข้างละห้านิ้ว สองสองข้างนี่สิบนิ้ว ในสิบนิ้วนี่เราสามารถที่จะขนขวายเราสามารถที่จะหยิบฉวยอะไรต่อมีอะไรมามากมาย บางคนทุกวันนี้เห็นไหมครับมีอาหารการกินเหลือเฟือ มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยมากมาย นั่นก็แสดงเห็นว่าเกินกว่าที่ตัวเองจะใช้ เกินกว่าที่ตัวเองจะบริโภคอันนี้แหละครับขอให้ทุกคนได้พิจารณาว่าที่เกินไปนั้นน่ะ หมายถึงว่าเราจะพาไปในวันกิยามะห์กันนั่นหรือทรัพย์สินเงินทองก็เปล่า ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรหนึ่ง ในการที่จะแปรรูปจากทรัพย์สินเงินทองให้มันมีผลในเรื่องที่เราจะไปรับในวันกิยามะห์ สองเราจะแปรรูปอย่างไรที่จะให้คนด้อยโอกาสเขาได้รับ นะครับ ถ้าเรามีสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺประทานให้มาเนี่ยเราพยายามดูให้เป็นสองประเด็น นะครับเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เราจะทำอย่างไรที่จะให้มีผลในเรื่องที่เราจะ เป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์นะครับ ก็คือบริจาคหรือนับตั้งแต่การจ่ายซะกาตบริจาคให้คนยากคนจนเด็กกำพร้าช่วยสร้างสดกรยาริยะสร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนต่างๆเหล่านี้นี่แหละมันก็ จะแปรรูปเป็นผลในเรื่องของการที่จะเป็นเสบียงให้เราในวันกิยามะห์นี่หนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งนั้น เราจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดประโยชน์ในโลกนี้ คำว่าเกิดประโยชน์ในโลกนี้ก็คือ เราอย่าลืมว่าเราอยู่ร่วมกันในสังคมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์มานี่มีข้อแตกต่างกันบางคนมีโอกาสในการที่จะขนขวายได้มามาก บางคนก็มีโอกาสที่จะขนขวายได้มาน้อยบางคนก็มีภาระมากบางคนมีภาระน้อยฉะนั้นใครที่ขาดเราก็ใช้ทรัพย์สินของเราที่อัลลอฮฺประทานให้ไปเติมเต็มให้เขา ฉะนั้นเราอิ่มอย่างเดียวไม่ได้เพื่อนบ้านของเราต้องอิ่มด้วย ฉะนั้นเรามีจับจ่ายใช้สอยแต่เด็กกำพร้าที่จะต้องนุ่งกางเกงก้นขาดที่จะต้องใส่เสื้อขาดขาดนั่นอันนั้นไม่ได้นะครับเราจะต้องเป็นคนที่เติมเต็มเพื่อที่เขาจะอยู่ในโลกดุนยานี้อย่างสงบสุขหรือว่าอย่างผู้ที่มีเกียรติ ฉะนั้นเราก็จะต้องหาทางในการที่จะ แปรรูปในเรื่องของ สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเราเนี่ยให้มันเป็นไปได้ทั้งสองโลกนะครับ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายเหมือนอย่างที่เราออกไปทำมาหากิน การที่เราออกไปทำมาหากินเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มองถึงสองโลกนะครับเราเป็นคนสองโลกฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาเนี่ยนะครับเช่น เราคิด ในการที่จะไปประกอบอาชีพ เราก็มีเจตนา เพื่อที่เราจะได้รับผลตอบแทนในวันกิยามะห์ก็คือ เจตนาในการที่จะไป ประกอบอาชีพเพื่อที่ จะมาใช้จ่ายในการที่เราได้รับผิดชอบภรรยาของเรารับผิดชอบลูกๆของเรารับผิดชอบพ่อแม่ของเราที่แก่เฒ่า ฉะนั้นเราออกไปเรามีเจตนาอันบริสุทธิ์อิคลาสต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเพื่อที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องนี้ นี่ก็คือไปในวันกิยามะห์เราก็ได้ตามหน้าที่ที่เราปฏิบัติเรียกว่าเป็นเสบียงให้กับเรา แต่นี้เรื่องของในโลกนี้ก็คือ เมื่อเราออกไปหาปัจจัยมาแล้วเนี่ยเราก็อย่าเอาไปใช้จ่ายทะเลถลายไปในทางที่ไร้ประโยชน์ นะครับมีเงินมีทองที่ได้มาสิ้นเดือนหรือว่าเงินโบนัสอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาเราก็เอามือเอามาซื้อของที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องรวมอะไรต่างๆนี่เอามาให้ภรรยาเอามาให้ลูกเอามาให้สมาชิกในครอบครัวทุกคนก็ได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆทุกคนก็ได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์อันนี้ก็เกิดประโยชน์อย่างชัดเจนที่เราเห็นได้ในโลกดุนยานี้ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมว่าปัจจัยต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้มาเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่ขวนขวายเราจะต้องเป็นคนที่มีความอุตสาหะพยายามในการที่จะให้ได้มาอิสลามไม่ได้ต่อต้านในเรื่องการที่เราจะมีทรัพย์สินมาก อิสลามไม่ได้ต่อต้านในเรื่องของการที่เราจะมีสิ่งที่อำนวยประโยชน์มาก แต่อิสลามไม่ให้ผูกยึดติดกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นหมายถึงว่าไม่ให้หลงไหลกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือว่ายึดสิ่งนั้นเป็นสรณะไม่ใช่ แต่อิสลามให้ยึดสิ่งเหล่านั้นเอามาเป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์ เป็นสิ่งที่มาทำให้เราเกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นสะพานในการที่จะก้าวเดินไปถึงวันกิยามะห์ด้วย อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วเรามีเงินมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทำประโยชน์ให้กับในโลกนี้ได้มากแล้วก็เพื่อที่จะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์นี้ได้มาก เพราะการทำอิบาดะห์เนี่ยนะครับ มันมีถึงสามรูปแบบ มันไม่ทำอิบาดะห์ด้วยกระเรือนร่างอย่างเดียวนะครับเขาเรียกอิบาดะห์ประการที่หนึ่งก็คือ อิบาดะห์บาดานียะห์ การทำอิบาดะห์ด้วยกับร่างกาย เช่นเราก้ม สุญูดเรายืนละหมาดต่างๆนี่เขาเรียกใช้ร่างกายในการปฏิบัติอิบาดะห์นะครับนี่ก็คือหนึ่งแหละส่วนประการที่สองเขาเรียกว่าอิบาดะห์บาดานีอิบาดะห์มาลียะห์ ประการที่สองก็คือการใช้ทรัพย์ทำอิบาดะห์ แต่ทรัพย์นั้นจะต้องเป็นทรัพย์ของเรานะครับ ทรัพย์ของเราเราเอามาทำเป็นอิบาดะห์ได้ก็คือ ไม่ใช่เราก้มกราบสุญูดทรัพย์แต่เราเอาทรัพย์นั้นมาใช้จ่าย อย่างที่กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายซะกาตไม่ว่าเราจะเอาเงินทองนี้ไปซื้อซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้เด็กยากจนอนาถาให้คนยากคนจนหญิงม่าย ต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์ก็เป็นอิบาดะห์เช่นเดียวกัน นี่ก็คือสอง ส่วนประการที่สามนั่นก็คือเขาเรียกว่าอิบาดะห์บาดานียะวะมาลียะห์เป็นการทำอิบาดะห์ทั้งร่างกายและก็ทรัพย์ด้วย เช่นคนไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือคนไปประกอบพิธีอุมเราะห์ต่างๆเหล่านี้ต้องใช้ร่างกายที่จะต้องแข็งแรงในการที่จะเดินทางไปแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองในการที่จะจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการที่เราจะ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับเราจะต้องมีความเข้าใจในการที่จะจุนเจือกันในการที่จะหยิบยื่นให้กัน คนเราถ้าอยู่เขาเรียกว่า มีแล้วให้ แบ่งรู้แล้วก็ให้บอกนะครับอันนี้ผมก็พูดบ่อยครั้งนะครับมีให้แบ่งนี่ก็คือหมายความว่าอัลลอฮ์ให้มานั้นเราก็ดูนะครับว่ามันเกินกว่าที่เราจะเอามาบริโภคหรืออุปโภคในแต่ละวันแต่ละเดือนบางคนก็มีมากมายเราอย่าลืมว่านั่นหมายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานให้กับเรานั้นเพื่อเป็นทางผ่านให้กับคนอื่นด้วย นะครับ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปัจจัยกับมนุษย์มาเนี่ยนะครับ ให้ในลักษณะอะไร ให้ลักษณะของคนที่มีสติปัญญา คำว่าให้มาในลักษณะของคนที่มีสติปัญญาก็คือ ให้มา ในท้องทะเลให้มาในป่าเขาให้มาในในดินในต่างๆนี้ให้มนุษย์ใช้สติปัญญาขนขวายเพื่อให้ได้มานะครับอันนี้ก็อยากจะขอฝากกับพวกเราอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.